นะครับกับทางท่านตัวแทนของแม่ทัพพันเอกภัทรเดชแล้วก็มีคุณบุญชัยนะครับมีพวกเราเนี่ยหลายฝ่ายก็ไปคุยกันนะครับสรุปอย่างนี้นะครับกล้อง CCTV ทั้งหมดเนี่ยเรามีใช้หลักๆตั้งสามหน่วยงานคือของฝ่ายปกครองสามร้อยกว่าตัวของเทศบาลนครหาดใหญ่สี่ร้อยกว่าตัวแล้วก็ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอีกสามสิบตัวแล้วไม่นับเล็กๆน้อยๆของทางตำรวจนะครับทั้งสามจุดใหญ่เนี่ยขณะนี้เนี่ยเราจะรวมศูนย์เป็นสามศูนย์โดยให้เจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งผมให้เวลาเขาเจ็ดวันว่าไปฝึกวิธีดูภาพกล้องอย่างนี้นะครับสรุปอันแรกนี่ กล้องของอำเภอที่มีอยู่สามร้อยกว่าตัวนั้นจะมอบให้ทางฝ่ายตำรวจเขาเป็นหน่วยหลักของที่หาดใหญ่ดูสามร้อยกว่าตัวเนี่ยส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่ไข่แดงของโซนมกรากุมภามีนาถ้าจำไม่ผิดนะครับอันที่สองเนี่ยของเทศบาลนครหาดใหญ่เขาอีกสี่ร้อยกว่าตัว ซึ่งปัจจุบันก็มีเจ้าที่เทศบาลทางตำรวจของหาดใหญ่ก็จะมารับผิดชอบ เอ่ออันที่สามจุดที่สามนี่ของคอหงเป็นกล้อง CCTV ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดมีสามสิบตัว จะให้ทางตำรวจสถานีภูธรคอหงเนี่ยซึ่งปัจจุบันรับผิดชอบเนี่ยเป็นคนดู ก็สรุปอย่างนี้นะครับสอง ผมให้ทางฝ่ายท่านนายอำเภอหาดใหญ่เนี่ยนะครับกับทางตำรวจนะครับแล้วก็อะไรล่ะศูนย์เรียกศูนย์เทคโนโลยีของมหาดไทยเนี่ยออกมาสำรวจ ว่าในพื้นที่หาดใหญ่เนี่ยกล้องที่อยู่เนี่ยมันครอบคลุมจุดสำคัญสำคัญหรือยัง ภายในเจ็ดวันนี้ จุดสำคัญเหล่านั้นมีกล้องอยู่ไหมถ้ามีแล้วมุมกล้องเป็นยังไงถ้าไม่มีเอามาจดไว้ ภายในเจ็ดวันเราจะรู้ว่าจุดสำคัญสำคัญของหาดใหญ่ขาดกล้องกี่จุด นะครับเรื่องที่สี่ ขณะนี้นี่ขอความร่วมมือทางท่าน ผบ.มณฑล ที่สี่สิบสองเนี่ยเราจะมาออก คล้ายๆเป็นออกโครงเรื่องสั้นๆหลังจากคนคุมกล้องพร้อมกล้องพร้อมแล้วก็จะทดสอบว่าจะทำยังไงเวลาเกิดเหตุโดยแบ่งออกเป็นสามอย่างว่าเวลาก่อนเกิดเหตุจะฝึกทำยังไงระหว่างเกิดเหตุขึ้นมาทำยังไงหลังเกิดเหตุแล้วทำยังไงเช่นก่อนเกิดเหตุขณะนี้เขาแจ้งมาแล้วมีรถสิบหกคันหรือว่าโตโยต้าไฮลักซ์อย่างเงี้ยไอ้คนคุมกล้องนี่จะต้องดูเป็น ต้อง search หาคือผมเคยทำงานกับไอ้พวกนี้มาถ้าไปนั่งดูทั้งวันทั้งคืนนี่ปวดตาเพราะฉะนั้นต้องมีเวรแล้วต้องดูเป็นเช่นเออกล้องไฮเออไฮลักซ์โตโยต้าเนี่ยต้องคอยสังเกตใช่ไหมครับที่ก่อนนี่กันเฝ้าระวังถ้าเกิดเหตุแล้วสมมุติว่าเกิด เหตุระเบิดตูมที่ถนนสายหนึ่งปุ๊บนี่คนคุมกล้องจะต้องสั่งได้ว่าถ้าสมมติว่าโจรมาระเบิดที่หนึ่งเนี่ยทางออกจากสายหนึ่งมีกี่ช่องทางก็ต้องดูไอ้กล้องที่จะเป็นทางออกว่ามันมีใครผิดปกติออกไหมนี่คือในระหว่างเกิดเหตุรวมทั้งเออดูด้วยว่าคนเจ็บตรงไหนเยอะตรงไหนน้อยไอ้คนคุมกล้องต้องบอกไปเลยว่าเออเออรถพยาบาลนะของเอ่อมูลนิธินะต้องไปที่จุดนั้นจุดนี้ต้องเป็นด้วย หลังเกิดเหตุอันนี้ง่ายมีหน้าที่เก็บภาพไว้ทั้งหมดเอาให้ตำรวจเขาเนี่ยเราก็จะฝึกแบบนี้นะครับอันนี้เป็นเรื่องสี่เรื่องที่เมื่อวานนี้ผมไปที่หาดใหญ่แล้วก็ประชุมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วจะทำให้เสร็จภายในเจ็ดวันถึงสิบวันนี้ เรื่องสำคัญที่จะขอความร่วมมือท่านทั้งหลายนะครับ กล้องเนี่ยมันมีอยู่แล้วแต่บางตัวเนี่ยยอมรับ มันสี่หน่วยงานบางกล้องนี่ชัดแจ๋วเลยซูมหน้าได้บางกล้องนี่ต้องอาศัยแสงอาทิตย์ บางกล้องเนี่ยต้องอาศัยแสงไฟเพราะนั้นอยากจะเชิญชวนพี่น้องศูนย์เฝ้าระวังวิทยุเครื่องแดงนะครับหรือศูนย์มณโฑว่านะครับ เชิญชวนผ่านผ่านนี่เลยผ่านศูนย์วิทยุมณโฑเลยเชิญชวนทุกบ้านขอติดไฟนีออนหน้าบ้านหน้าร้านหนึ่งดวง ให้มันสว่างทั้งเมืองเลยผมเคยทำที่เทศบาลนคร ยะลามาแล้วนะครับท่านติดไฟเนี่ยหกโมงเช้าไอ้ตัวหกโมงเย็นถึงหกโมงเช้าทั้งปีกลางวันไม่ปิดนะครับพอหกโมงเย็นปั๊บเปิดหกโมงเช้าเปิดปิดปั๊บนะครับหลอดเดียวเนี่ยคำนวณมาแล้วปีนึงจะเสียค่าไฟหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นเอง ผมยืนยันไม่ไม่ไม่เกินนี้ เพราะนั้นจะเชิญชวนพี่น้องชาวหาดใหญ่เนี่ยติดไฟหน้าบ้านให้มันสว่างใช่ไหมครับจะได้ช่วยนะครับเอ่อเรื่องต่อไปนะครับ เอ่อขอความร่วมมือนะครับบริษัทห้างร้านที่ มีสตางค์หน่อยช่วยกันติดกล้อง CCTV ให้เยอะแล้วหลังเดี๋ยวที่ที่บอกว่าเราจะสำรวจแล้วเราจะบอกเออจุดนี้น่าจะติดให้เยอะหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับแต่ที่จะขอความร่วมมือคือเนี่ยครับเรื่องเรื่องไฟฟ้ารณรงค์ติดหน้าบ้านหลอดเดียวครับทั้งปีไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่าไฟนะครับขอช่วยหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ที่อยากจะบอกว่าประชุมอะไรบ้างนะครับขอแถมอีกเรื่องนึงครับเมื่อกี้มีคนพูดมาแล้ววันพรุ่งนี้ถึงวันที่ยี่สิบห้านะครับ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์เนี่ยจะเสด็จมาประทับอยู่ที่คลองห้วยโคแล้วก็จะมาทรงดนตรีที่มอเรานะครับวันที่ยี่สิบสามก็จะมาซ้อมวันที่ยี่สิบสี่ก็จะจริงและช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็มาในบ้านเมืองเราเยอะตามพระราชประเพณีที่ผมอยู่มาเนี่ยเวลาตัวแทนพระมหากษัตริย์หรือตัวแทนในหลวงมาอยู่ที่เมืองใดนะครับเมืองนั้นสมควรที่จะทำเรื่องต่อไปนี้ ครับหนึ่งขอให้พวกเราทำความสะอาดหน้าบ้านอะไรให้มันดูดีหน่อยได้ไหมครับ ไม่จำเป็นจะต้องสะอาดเฉพาะเส้นทางเสด็จนะครับอย่างเมื่อก่อนผมอยู่ยะลานี่ท่านเสด็จเบตงคนอำเภอเมืองยะลานี่เขาก็ติดธงชาติทำความสะอาดหน้าบ้านเพราะเป็นพระราชประเพณีเพราะฉะนั้นจะขอความร่วมมือพี่น้องชาวหาดใหญ่ชาวสงขลาของเราช่วยรณรงค์ต่อนี้ให้ทำความสะอาดหน้าบ้านอย่าให้มันรกรุงรัง ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ทางเสด็จก็ขอนะเรื่องที่หนึ่งนะ สองถ้าใครมีเบี้ยมีตังนอกจากทำความแล้วติดธงชาติครับขอให้ติดกันให้มากที่สุดทุกบ้านเลย ถ้ามีเบี้ยมีตังนะครับให้ติดธงชาตินะครับอยู่อำเภอไหนก็ติดได้ในช่วงนี้ระหว่างยี่สิบสองถึงยี่สิบห้านะครับสามถ้ามีเบี้ยหนักขึ้นไปอีกขอตั้งโต๊ะหมู่บูชาที่หน้าบ้าน เช่นตอนนี้ผมจะขอความร่วมมือชมรมธนาคารชมรมโรงแรมควรจะติดจะตั้งพระบรมฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอนะครับบ้านผู้ว่าบ้านท่านแม่ทัพบ้านผบมทบสี่สองท่านติดแน่นอนนะครับติดธงชาตินะครับให้มันพรึบพรับสว่างไสวนะครับแต่สิ่งที่ผมจะขอความร่วมมือนี่เอาสะอาดก่อนถ้าใครไม่มีเบี้ยสะอาดไม่ต้องลงทุนสะอาดได้อยู่แล้วแต่ถ้าใครมีเบี้ยเออซื้อธงชาติมาติดนะครับหรือถ้าใครมีตังค์มากหน่อยหรือเป็นบริษัทใหญ่ๆนี่ขอตั้งโต๊ะหมู่บูชาด้วยนะครับเพื่อความจงรักภักดีอยากจะเชิญชวนนะครับแล้วก็ในช่วงนี้นะครับวิทยุเครื่องแรงก็พูดอะไรก็ต้องระมัดระวังอย่าพูดเล่นคนเมาเหล้าอย่าให้มาใช้วันก่อนนี้ผมมาทดสอบเจอพี่น้องบางท่านน่าจะเมาครับ พูดไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นต้องให้มีระเบียบวินัยในการใช้วิทยุหน่อยเพราะว่าจะมีคนของท่าน standby อยู่ที่ท่านประทับที่คลองหอยโข่งมันจะมีเครื่องสแกนเดี๋ยวมาเจอแล้วมันจะเสียหายถึงศูนย์วิทยุมณโฑเราก็จะขอความร่วมมืออย่างนี้นะครับแล้วก็ที่ผ่านมาที่ผมมาดูนะท่านทำกันดีแล้วเรียบร้อยแล้วก็ให้คงเรื่องนี้ไว้ส่วนทางฝ่ายผมท่านแม่ทัพนะครับทางฝ่ายตำรวจทางฝ่ายพี่น้องภาคเอกชนเนี่ยก็จะร่วมกันอย่างแข็งขันนะครับก็ขอเล่าให้ฟังว่าจังหวัดทำอะไรบ้างนะครับแล้วก็ สมเด็จ พระเจ้าลูกเธอเข้ามาเนี่ยจะทำอะไรบ้างก็อยากจะฝากอย่างนี้นะครับสรุปอีกครั้งนะครับหาดใหญ่ของเราเวลานี้เนี่ยอะไรทั้งหลายแหล่กำลังเดินหน้าไปแล้ว ผมกับท่านแม่ทัพกับทุกฝ่ายที่นั่งเนี่ยต้องทำไม่ให้เกิดแค่สองเรื่องหนึ่งน้ำห้ามท่วม ใช่ไหมครับสองห้ามมีระเบิด ถ้าทำสองเรื่องนี้ได้หาดใหญ่ไปโลดนะครับ แต่จะทำไม่ให้มีระเบิดจะทำให้มีน้ำท่วมนั้นจะมาอาศัยฝ่ายผมฝ่ายเดียวได้พี่น้องประชาชนต้องช่วยด้วยนะครับอย่างสมมติเรื่องน้ำท่วมแน่นอนตอนนี้ผมของบประมาณไปแล้วแต่ตอนนี้มีคนมาร้องเรียนแล้วมีคนแอบปล่อยของเสียลงคลองอู่ตะเภาอย่างเงี้ยจะให้ผู้ว่าให้แม่ทัพเอาทหารไปนั่งดูไอ้โรงงานปล่อยของเสียอู่ตะเภานี่ผมก็หมดปัญญา อย่างนี้ต้องช่วยกันนะครับเรื่องระเบิดพี่น้องช่วยแล้วพวกเราเข้มแข็งแล้วเพราะฉะนั้นสองเรื่องผมก็บอกกับผู้ใหญ่ในกรุงเทพไปแล้วว่าเนี่ย หาดใหญ่ถ้าไม่มีระเบิดสักอย่างหนึ่งหรือน้ำไม่ท่วมสักอย่างรับรองหาดใหญ่ไปโลดนะครับขอบคุณมากครับ